ถึงฝนจะตกเราก็ไม่ท้อนะคะทุกคน แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะที่วัดเกิดจ้า วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย อ้าว ยายสู้ไหม <laughs> สู้ตาย ชุ่มฉ่ำกันไปเลยจ้า ฝนหยุดแล้วมาเดินกันนะคะ